ดวงชะตาชาวปีระกาเดือนนี้ บทนำพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวปีระกา เพราะกระแสพลังงานจักรวาลกำลังหมุนเวียนมาสนับสนุนในหลายด้าน ราวกับดวงดาวต่างๆกำลังเรียงแถวเพื่อส่งพลังบวกมาให้ การที่คุณมีนิสัย ซื่อสัตย์วิริยะอุทิศ และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่จะกลายเป็นจุดแข็งที่โดดเด่นในเดือนนี้สำหรับชาวปีระกาแล้ว ธรรมชาติที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และมีความเป็นมิตร จะทำให้ได้รับการตอบแทนในรูปแบบต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการงาน มิตรภาพใหม่ หรือแม้แต่ความรักที่คาดไม่ถึง ด้านการงานก้าวสำคัญของความสำเร็จ การเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึง เดือนนี้จะเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในเส้นทางการทำงานของคุณ ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำอาจจะได้รับข้อเสนองานใหม่ที่น่าสนใจ หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่งที่รอคอยมานาน สาเหตุที่ความสำเร็จเหล่านี้จะมาถึง เพราะความซื่อสัตย์และการทำงานหนักในระยะที่ผ่านมา ได้สร้างชื่อเสียงที่ดีในหมู่เพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในสายการตลาด เดือนนี้อาจจะมีโครงการใหญ่ที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายให้เป็นหัวหน้าทีม เพราะเชื่อมั่นในความสามารถของคุณ หรือหากคุณทำงานในสายไอทีอาจจะได้รับโอกาสไปฝึกอบรมเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะเปิดโลกทัศน์ในการทำงาน ความท้าทายที่ต้องเผชิญ แม้ว่าโอกาสดีๆ จะมามาก แต่การจัดการกับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นก็เป็นสิ่งที่ต้องใส่ใจ ธรรมชาติของชาวปีระกาที่ชอบทำทุกอย่างด้วยตนเอง และไม่ชอบปฏิเสธคำขอร้องของผู้อื่น อาจทำให้รู้สึกเครียด หากไม่รู้จักแบ่งเวลาและจัดลำดับความสำคัญ ในช่วงกลางเดือนอาจจะมีสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจเลือกระหว่างความปลอดภัยในงานปัจจุบัน กับโอกาสใหม่ที่มีความเสี่ยงสูง แต่มีผลตอบแทนสูง การใช้สัญชาตญาณและขอคำแนะนำจากคนที่เชื่อถือได้ จะช่วยให้ตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง คราตยุทธสำหรับความสำเร็จ การสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ในที่ทำงานจะเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จในเดือนนี้ ความเป็นมิตร และความซื่อสัตย์ที่เป็นจุดเด่นของคุณจะช่วยสร้างพันธมิตรที่แข็งแกร่ง อย่ารีรอที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น เพราะคนรอบข้างพร้อมจะให้การสนับสนุน ด้านการเงิน ฟื้นฟูและเติบโต รายได้ที่เพิ่มขึ้น เดือนนี้เป็นช่วงแห่งการปรับปรุงสถานะทางการเงินอย่างเห็นได้ชัด โอกาสในการเพิ่มรายได้จะมาจากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นโบนัสจากการทำงาน รายได้พิเศษจากงานอดิเรก หรือการลงทุนที่เริ่มให้ผลตอบแทนสำหรับชาวปีระกาที่มีธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้จะมีลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้น หรือได้รับออเดอร์ที่มีมูลค่าสูง ความน่าเชื่อถือและการบริการที่ดีที่คุณสร้างมาตลอด จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ธุรกิจเติบโต การจัดการค่าใช้จ่าย แม้ว่ารายได้จะเพิ่มขึ้น แต่การควบคุมค่าใช้จ่ายก็ยังคงเป็นสิ่งสำคัญ ช่วงนี้อาจจะมีการใช้จ่ายที่คาดไม่ถึง เช่น การซ่อมแซมบ้าน ค่ารักษาพยาบาลของคนในครอบครัว หรือการซื้อของจำเป็นที่มีราคาแพงกว่าปกติ การวางแผนการเงินระยะยาวจะช่วยให้ผ่านพ้นความท้าทายเหล่านี้ได้อย่างราบรื่น การออมเงินแม้เพียงเล็กน้อยในแต่ละเดือน จะสร้างความมั่นคงในอนาคต โอกาสการลงทุน เดือนนี้เป็นช่วงเหมาะสมในการศึกษาเรื่องการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวม หุ้น หรือการลงทุนใน skill ใหม่ ที่จะเพิ่มมูลค่าของตัวคุณเอง ความระมัดระวังและการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจ จะป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณสนใจการลงทุนในตลาดหุ้น การเริ่มต้นด้วยการซื้อหุ้นของบริษัทที่มีพื้นฐานแข็งแกร่ง และอยู่ในธุรกิจที่คุณเข้าใจ จะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย ด้านความรัก บทใหม่แห่งความสุขสำหรับคนโสด การพบเจอที่คาดไม่ถึง เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาพิเศษสำหรับชาวปีระกาที่ยังโสด โอกาสในการพบรักแท้จะมาในรูปแบบที่คาดไม่ถึง อาจจะเป็นการรู้จักผ่านเพื่อนสนิท การพบกันในงานสังสรรค์ หรือแม้แต่การบังเอิญเจอกันในชีวิตประจำวัน คุณสมบัติที่โดดเด่นของคุณ คือความซื่อสัตย์และความเอาใจใส่ผู้อื่น จะทำให้คนพิเศษคนนั้นสนใจ และรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้คุณ อย่าเพิ่งรีรอที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ให้เวลากับการทำความรู้จักกันอย่างลึกซึ้ง ตัวอย่างสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นเช่น คุณอาจจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆ แล้วได้รู้จักกับเพื่อนของเพื่อนที่มีความคิดและค่านิยมคล้ายกัน หรืออาจจะได้พูดคุยกับใครบางคนในโซเชียลมีเดียและพบว่าเข้ากันได้ดีอย่างน่าแปลกใจ ความระมัดระวังที่คุณมีในขณะเดียวกัน ความดีใจกับความสัมพันธ์ใหม่อาจทำให้คุณมองข้ามสัญญาณเตือนบางอย่าง การใช้เวลาในการสังเกตพฤติกรรมและการกระทำของอีกฝ่าย จะช่วยให้คุณเข้าใจคนคนนั้นได้อย่างแท้จริง อย่าลืมว่าความรักที่ยั่งยืนต้องสร้างบนพื้นฐานของความเข้าใจและความไว้วางใจสำหรับคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงของการกระชับความสัมพันธ์และการสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้น การสื่อสารที่เปิดใจและการแบ่งปันความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา จะทำให้ทั้งคู่รู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น อาจจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันหรือลองทำกิจกรรมใหม่ๆ ที่ทั้งคู่ไม่เคยทำมาก่อน การผจญภัยร่วมกันเหล่านี้จะสร้างความทรงจำดีๆ และทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้น การแก้ปัญหาเก่า หากมีปัญหาหรือความเข้าใจผิดที่ค้างคาอยู่ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการนำมาพูดคุยและหาทางแก้ไขกัน ความจริงใจและความตั้งใจดีของคุณจะช่วยให้คู่ครองเปิดใจรับฟัง และเต็มใจที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกัน การเสียสละและการให้อภัยที่เป็นจุดเด่นของชาวปีระกา จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการฟื้นฟูความสำคัญ แต่อย่าลืมว่าการให้อภัยไม่ได้หมายถึงต้องยอมรับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมซ้ำแล้วซ้ำเล่า การเตรียมตัวสำหรับเดือนหน้า เดือนนี้เป็นเสมือนการปูพื้นฐานสำหรับความสำเร็จในระยะยาว การตัดสินใจและการกระทำทุกอย่างในเดือนนี้ จะส่งผลต่อโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ การรักษาสมดุลระหว่างการทำงาน การเงินและความรัก จะทำให้คุณผ่านพ้นความท้าทายไปได้อย่างสง่างาม สิ่งสำคัญที่สุดคือ การไม่ลืมดูแลสุขภาพกายและใจ ความเครียดจากการเปลี่ยนแปลงหลายด้านอาจส่งผลต่อสุขภาพได้ การออกกำลังกาย การทานอาหารที่มีประโยชน์ และการหาเวลาพักผ่อน จะช่วยให้คุณมีพลังงานในการรับมือกับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น
ดวงชะตาชาวปีระกาประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวปีระกาเปรียบเสมือนการเดินทางผ่านสวนดอกไม้ที่เบ่งบานอย่างงดงาม แต่ก็ยังคงมีหนามคอยขัดขวางอยู่เป็นระยะระยะ พลังงานที่ส่องลงมาในช่วงนี้ จะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังรอคอยอยู่ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังการตัดสินใจที่เร่งรีบเกินไป ด้านการงานและหน้าที่การงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวปีระกาจะรู้สึกเหมือนนักเดินทาง ที่ได้พบกับแยกทางสำคัญในชีวิต หากคุณเป็นพนักงานประจำ คุณจะพบว่าหัวหน้างานหรือผู้บริหารเริ่มมองเห็นศักยภาพของคุณมากขึ้น อาจมีโครงการใหม่ๆ ที่น่าสนใจมอบหมายมาให้รับผิดชอบ เช่น หากคุณทำงานในฝ่ายการตลาด อาจได้รับการมอบหมายให้วางแผนแคมเปญใหม่สำหรับไตรมาสหน้า หรือหากคุณอยู่ในแผนกบัญชี อาจได้รับความไว้วางใจให้ดูแลงบประมาณของโครงการสำคัญ สำหรับชาวปีระกาที่เป็นผู้ประกอบการ เดือนนี้เปรียบเสมือนช่วงเวลาที่ต้นไผ่เริ่มแตกใส ธุรกิจที่คุณปลูกฝังมานานจะเริ่มให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า อาจมีลูกค้าใหม่ที่สำคัญเข้ามาติดต่อ หรือได้รับข้อเสนอความร่วมมือที่น่าสนใจ ตัวอย่างเช่น หากคุณเปิดร้านอาหาร อาจมีนักธุรกิจมาเสนอให้ขยายสาขา หรือหากคุณทำธุรกิจออนไลน์ อาจมีแบรนด์ใหญ่มาติดต่อขอความร่วมมือ อย่างไรก็ตาม ดวงการงานของคุณในเดือนนี้ก็ไม่ได้ราบรื่นไปตลอด ในช่วงกลางเดือนจะมีความท้าทายเข้ามาทดสอบ เหมือนกับการเดินป่าที่ต้องเจอทางชันขึ้นเขา คุณอาจต้องเผชิญกับปัญหาในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน หรือมีอุปสรรคทางเทคนิคที่ทำให้งานล่าช้า แต่สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงความท้าทายชั่วคราว ถ้าคุณใช้ความอดทนและปัญญาของคนเกิดปีระกา จะผ่านพ้นไปได้อย่างสวยงาม คำแนะนำสำคัญสำหรับการงานในเดือนนี้คือ ควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจเรื่องสำคัญในช่วงสัปดาห์ที่ 3 ของเดือน ให้เก็บเอาข้อมูลเป็นหลัก และดูสถานการณ์ให้ชัดเจนก่อน หากมีโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการอบรม สัมมนา หรือการเรียนออนไลน์ ควรใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่ เพราะความรู้ที่ได้ในเดือนนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากในอนาคต ด้านการเงินและการลงทุน เรื่องการเงินของชาวปีระกาในเดือนนี้เปรียบเสมือนลำธารที่ไหลเข้าสู่เอ่งน้ำใส รายได้จะมีเสถียรภาพดีขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมา โดยเฉพาะรายได้จากงานประจำหรือธุรกิจหลักจะมีความมั่นคงมากขึ้น หากคุณมีหนี้สินค้างอยู่ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการวางแผนชำระหนี้อย่างเป็นระบบ สำหรับการลงทุน เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมกับการลงทุนระยะยาว มากกว่าการเก็งกำไรระยะสั้น เช่น การซื้อหุ้นของบริษัทที่มีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง การลงทุนในกองทุนรวมหุ้นไทย การซื้อทองคำเก็บไว้ หลีกเลี่ยงการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง เช่นคริปโตเคอเรนซีหรือหุ้นเก็งกำไรในช่วงนี้ ตัวอย่างที่ชัดเจนหากคุณมีเงินทันออมอยู่ 100,000 บาท แทนที่จะนำไปเล่นหุ้นเก็งกำไร ควรแบ่งเป็น 40%ฝากธนาคาร 30%ซื้อกองทุนรวมหุ้นไทย 20%ซื้อทองคำและ 10%เก็บเป็นเงินสดไว้ใช้ฉุกเฉิน แนวทางนี้จะให้ผลตอบแทนที่ดี และมีความเสี่ยงที่สามารถควบคุมได้ ในช่วงปลายเดือน คุณอาจได้รับเงินก้อนมาจากแหล่งที่ไม่คาดคิด เช่น เงินโบนัส เงินปันผล หรือเงินที่คนยืมมา คืน แต่ระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงนี้ เพราะอาจทำให้เงินหมดไปอย่างรวดเร็ว ควรตั้งเป้าหมายการออมที่ชัดเจน เช่น เก็บเงิน 20%ของรายได้ เพื่อซื้อบ้านหรือรถยนต์ในอนาคต เรื่องการใช้จ่ายในเดือนนี้ ควรระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะการซื้อของแบรนด์เนมหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาแพง หากจำเป็นต้องซื้อควรเปรียบเทียบราคาและรอโปรโมชั่นพิเศษ เพราะความอดทนเล็กน้อยจะช่วยประหยัดเงินได้มาก นั่นความรักและความสำคัญ สำหรับคนโสด ชาวปีระกาที่เด่นโสดอยู่เดือนนี้เปรียบเสมือนนักล่าสมบัติที่กำลังจะค้นพบขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ โอกาสในการพบเจอคนพิเศษจะเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงเวลาแรก และช่วงสุดท้ายของเดือน การพบกันอาจจะเกิดขึ้นในสถานที่ที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน เช่น ในร้านหนังสือ ห้องสมุด หรือในงานอบรมที่เกี่ยวกับอดิเรก สำหรับคนที่ชอบกิจกรรมกลางแจ้ง อาจพบรักแท้ในสวนสาธารณะ ตลาดนัด หรือในกิจกรรมอาสาสมัคร สำหรับคนที่ชอบเทคโนโลยี การใช้แอปหาคู่ หรือการทำความรู้จักผ่านโซเชียลมีเดียอาจนำมาซึ่งความสัมพันธ์ที่ดีได้ แต่ควรระมัดระวังอย่าเชื่อใจง่ายเกินไป ใช้เวลาทำความรู้จักให้ดีก่อน ตัดสินใจเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่จริงจัง จุดที่ควรระวังสำหรับคนโสดคือ อย่าเร่งรีบตัดสินใจในเรื่องความรัก หากมีคนมาจีบหรือแสดงความสนใจ ให้เวลากับการทำความรู้จักอย่างน้อย 2-3 สัปดาห์ก่อนตอบตกลง เพราะความรีบร้อนอาจทำให้พลาดการมองเห็นลักษณะนิสัยที่แท้จริงของอีกฝ่ายหนึ่ง สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ชาวปีระกาเดือนนี้คู่ชีวิตแล้วเดือนนี้เปรียบเสมือนการปลูกต้นไผ่ที่เริ่มแตกสายและแผ่กิ่งก้านสาขา ความสัมพันธ์จะมีความเติบโตที่ชัดเจน หากคุณคบหากันมานาน อาจมีการพูดคุยในเรื่องการแต่งงานอย่างจริงจัง หรือหากแต่งงานแล้ว อาจมีการวางแผนเรื่องลูก หรือการซื้อบ้านใหม่ อย่างไรก็ตาม ในช่วงกลางเดือนอาจมีความเข้าใจผิดเล็กน้อยเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการใช้เงินหรือการจัดสรรเวลา โดยอย่างเช่น คู่รักอาจไม่เห็นด้วยกับการที่คุณใช้เงินซื้อของที่เขาคิดว่าไม่จำเป็น หรืออาจไม่พอใจที่คุณใช้เวลากับเพื่อนๆมากเกินไป แต่ปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ด้วยการสื่อสารอย่างเปิดใจ และการหาจุดประนีประนอมร่วมกัน สำหรับคู่ที่คบหากันใหม่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำความรู้จักครอบครัวของอีกฝ่าย หรือการนำแผนไปแนะนำให้เพื่อนๆรู้จัก กิจกรรมร่วมกันที่แนะนำคือการไปดูหนัง การเดินเล่นในสวนสาธารณะ การทำอาหารด้วยกัน หรือการไปเที่ยวในจังหวัดใกล้เคียงแบบเดินทางไปกลับ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงในความสัมพันธ์รักในเดือนนี้ คือการเอาเรื่องงานหรือปัญหาการเงินมาทำให้อารมณ์เสีย การใช้คำพูดแรงๆเวลาโกรธ และการเปรียบเทียบคู่รักกับคนอื่น ควรให้ความสำคัญกับการฟังมากกว่าการพูด และจำไว้ว่าความรักต้องการการหล่อเลี้ยงด้วยความเข้าใจและความอดทน เดือนนี้โดยรวมแล้วเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยโอกาสสำหรับชาวปีระกา ทั้งในด้านการงาน การเงินและความรัก หากคุณรู้จักใช้ปัญญาและความอดทนของคนเกิดปีระกา รวมทั้งการรอคอยจังหวะที่เหมาะสม สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณเองโดยไม่ต้องบังคับจำไว้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงมาจากการเตรียมพร้อมและการรอคอยอย่างมีสติ ไม่ใช่การเร่งรีบ หรือการคิดลัดคิดสั้น